เอาเงินจากไหนมาเติม
ขโมย เอ้ย ไม่ใช่
รวมเท่าไหร่
นี่ครับ สองแสน นิดๆเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้สองแสนสามประมาณนั้นแหละ
เปิดยอดเติมเงินในเกมหน่อย
เปิดตอนนี้ โทรศัพท์อยู่ข้างนอกประมาณ แปดหมื่นมั้งครับ คือผมรักเกมนี้
ผมเติมคูปองในเกมตอนนี้ไปหนึ่งแสนแปดหมื่นปอง ไม่รู้มันมาจากไหนเหมือนกันเติมเรื่อยๆแล้วก็เยอะได้ขนาดนี้ครับ
ต้องต้องดูโทรศัพท์ไหม แสนหกครับ
เอาเงินมาจากไหนเติม
ตอน semi ก็แข่งได้แชมป์เยอะครับ ก็เลยมีเงินเติมนิดหน่อย แต่พอขึ้น Pro League มาก็สแปมเลย
อุดหนุนเกมอย่างเดียวเลย
อุดหนุนเกมครับ ไม่ใช่คานาชินะคานาชิตอนนี้เหลือ วี ไอ พี สี่แล้วมั้งไม่เติมเลย
ได้ค่ะเดาจากความรักที่ผมมีต่อ RoV แล้วก็ ห้าหมื่นขึ้นแน่นอนครับผม
เติมไปสองแสนนิดๆครับ
ทำไมเติมเยอะจัง
คือสมัยก่อนก็แบบอยากได้ skin เยอะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเลือกบาง skin ละ
แสนกว่าครับ
แล้วตังค์มาจากไหน
เอามาจากไก่นะครับ
ก็ประมาณเกินสองแสนครับ
ทำไมเติมเยอะจัง
ไม่มี skin ครับ ต้องเติม
เอาเงินจากไหนมาเติม
ขโมย เอ้ย ไม่ใช่ ก็เอาเงินจากการเป็นนักแข่งมาเติมครับ
สองแสน up ตอนนี้ก็
เยอะจัง
ก็อยากได้ skin เนี่ยพี่แต่ก่อนไม่มี skin ก็ไม่มีแรงเล่น
เท่าไหร่
ไม่น่าถึงร้อย ไม่ไม่น่าถึงค่ะ
แต่เคยเติม
เคยเติมแบบอยากได้ลิโป้ตอนนั้นหนูเติม ยี่สิบ บาท
ถามต่อไปไม่ได้ถาม